สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันคือเก่า สาวอุบลคนอิสานสิพามาเบิ่งสวนบักพริกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เอาสวนบักพริกมาฝาก ไร่นาสวนผสมพี่น้อง มีเมิดพี่น้องพุ้น ข้าวก็งามงาม เบิ่งแหน่ เขียวดีคือหยังพี่น้อง นี่ก็บักพริกพี่น้อง บ่ได้ซื้อดอก มันเก็บไปเมื่อวานได้คุถังหนึ่งพุ้นน่ะ ยังสุกเป็นแดงๆ อยู่พี่น้อง กินบ่เบิดง่ายดอกบักพริกอันนี้กินไปโลดเฮา นี่ พริกบ้านก็มีพี่น้อง มื้อนี้บ่เก็บดอก เมื่อวานเก็บบักหลายหนึ่ง กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ พามาเบิ่งท่งไฮ่ท่งนา ปลูกบักพริก ปลูก นี่แหละพี่น้อง มีฮอดผักบัว ตะไคร้ก็มี ไร่นาสวนผสมของเฮา ปลูกเฮ็ดกินเฮ็ดอยากพี่น้อง บ่ได้อึดได้อยากดอก ได้กินหลายอย่างหลายแนวอยู่ ได้กินอยู่ พอได้กินอยู่ นี่แหละพี่น้อง คนเฮามีมือมีเท้า เฮาก็เฮ็ดกินไปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ต้องไปซื้อเพิ่นแหม ทุกสิ่งทุกอย่างเฮาปลูกกินเองแหมพี่น้อง พุ้น ข้าวเฮาก็มี <laughs> จังว่าล่ะพี่น้อง พามาชมทุ่งแต่เช้ามื้อนี้ กะสิกลับเข้าเมืออันส่งนักเรียน สาวอีบน สาว ขอโทษเด้อจ้า สาวอุบลคนอิสานเนาะ ก็ฝากช่องฝากหยังนำเด้อพี่น้องเด้อ คนเฮาบ่ซอยกัน ผู้ใดสิมาซอยเนาะ จะว่าบ่ พามาชมทุ่งพี่น้อง ชมทุ่งไปนำกัน พุ้นน่ะ พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์บ้านเฮา บ่เอาซ้ำนี่สิเอาซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างหลายแนว ปลูกกินปลูกอยาก ข้าวก็เต็มท่ง พุ้น เขียวปื้อๆ อยู่พี่น้อง พุ้น ท้องไฮ่ท้องนาเฮา ก็มีความสุขจังซี่ล่ะพี่น้อง เมือก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ฮอดรถแล้ว มาหาแต่งของนักเรียนก่อน เดี๋ยวอัน สิพาไปอันเก็บเห็ดงวดหน้านี่ เดี๋ยวสิเอิ้นดอกไปเก็บเห็ด จั่งไปเก็บเห็ดนำกันกับสาวอุบลคนอิสานเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า